มาเร็ว มาเร็ว มากินข้าวลูกมา ไม่ต้องกลัวลูก นะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
มันกลัวเราอ่ะ
กลัวเรามันก็กินเองดอก มาลูกมา กินข้าวเด้อ มา มากัน
มันกลัวอยู่อ่ะ
มันกลัวอยู่ไม่คุ้น ไปด้วยกับแม่ไหม ไปอยู่ด้วยกันไหม
อยากได้ตัวเนี้ย
มันโตแล้ว มันเล่นน้อยๆ เนี่ย เห็นไหมนะ
เดี๋ยวมา มา
มันเห่ากันอีกเว้ย มันไม่ให้อุ้มหรอกเพมันจะกัดเอาสิ มันไม่คุ้น มันกลัวเห็นไหมน่ะ มันไม่คุ้น
มันก็ชินเอง
ใช่ มันไม่คุ้น
แล้วกินข้าว กินข้าว แล้วพอไปแล้วมันไม่มีเพื่อนนี่อ่ะ
นี่ไอ้ตัวออกเลยนะ มือตัวผู้ อุ้ย จะใครมาทิ้งมันไม่รู้ สงสารเนาะ น่ารักเลย นี่ก็น่ารักนะ
ไอ้ตัวผู้ตัวเมีย สามตัว
เมีย เมีย
เมียตัวหนึ่ง
เมียตัวหนึ่ง ตัวผู้สอง
มันต้องเอาตัวนี้ไป ตัวกลาง
ตัวเมียตัวเดียว ก็ใครมาทิ้งลูกนานนั่นแหละ เขาให้ข้าวมันอยู่นะ เฮ้ ไป มันกินข้าวเพลง อย่านี่ มันกลัว มันกลัว เพราะมันไม่คุ้น มันไม่คุ้น สามพี่น้องมันก็ใครมาทิ้ง มันไม่คุ้น
นี่ครับ ท่านผู้ชมก็แวะเอาอาหารให้
ไม่ต้อง
น้องหมากินครับ เป็นหมาจรจัดครับผม เป็นหมาที่เขาปล่อยไว้ครับ
มาดี แม่มาดี ไม่ได้ทำร้าย ไม่ได้ทำร้าย เขาให้น้องกิน น้องกินเลยนะ เออ น้องกินนะ มา
แหม
ว้าว
นั่น นั่น กัดกันทำไมลูก
โอ้ย
เดี๋ยวเถอะ อยู่ด้วยกัน กินด้วยกันลูก
แย่งกันกินแล้ว หมาจรถ้ามาทิ้งไว้ อยู่สามพี่น้องมันอยู่เลย
<laughs>
น่ารัก
น่ารัก
น่ารักดีเนาะ เสียดายมันโตแล้วเด็ เอามาตอนโตแล้วเด็ ตอนโตมาเลี้ยงไม่เชื่องแล้ว มันจะเลี้ยงน้อยๆ แต่มันเลี้ยงเชื่องไวอยู่นะ
มีอยู่สามตัวครับท่านผู้ชม นี่
ตัวเมียตัวหนึ่ง
ตัวเมียตัวหนึ่ง ตัวผู้สองตัว <laughs> นี่ นี่ นี่
เห็น เห็นมันกัดแล้ว เห็น มันเจ็บ มันกลัว
ไหนล่ะ
เอามาแล้ว ออกมา
เห็น เนี่ย ไม่คุ้มนะ
เออ มา มาแล้ว
มาลูก มาเร็วๆ
มาแล้ว เร็ว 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 มาแล้ว
ลูบหัวมัน ลูบหัวมัน ลูบหัวมันเล่น เออ
รถ รถมา เพียงมันรถ เฮ้ย ต้องจับมาเพียง มันไม่ชิน
ลูบหัว ลูบหัวมัน
มันตอนนี้จับไม่ได้ มันยังไม่ชิน เดี๋ยวมันกัด แต่ตอนนี้มันรู้ใจมันเลย เพิ่งเอามาให้มันข้าวให้มันกิน เดี๋ยวมันไม่บ่อย มันให้ลูบหัวนี่แหละ ตอนนี้ไม่ชิน ตอนนี้ไม่ชิน เดี๋ยวมันจะกัดเอาเพลง
ลูบหัว ลูบหัวมัน
มันกลัวอยู่ มันกลัว
มันกลัวอยู่
มันกลัวอยู่ มันระแวง กลัวทำร้ายเขาไง เขากลัวทำร้ายเขา เขาเลยไม่ชิน เขากลัวคนทำร้ายเขา เขาเคยไง
ไป โอเคครับ วันนี้เราก็เอาข้าวให้น้องหมากินเนาะ ก็เป็นหมาจรจัดครับที่เขาปล่อยไว้ครับท่านผู้ชม มันมีแค่สามตัวครับ มีตัวผู้สอง ตัวเมียหนึ่งครับผม ถ้าเราจะเอาไปเลี้ยงนะ แล้วก็สงสารเนาะ ถ้าเอาไปเลี้ยง
นี่ตัวนี้น่ารัก
ตัวหนึ่งก็เหลืออยู่สองตัวครับ
ตัวนี้เพนเอานี่น่ารักดีนี่
ไป โอเคครับท่านผู้ชม
นี่ตัวนี้น่ารักดี
บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีจ้ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย